สวัสดีครับ และนี่คือ BadTalk ชีวิตดีไม่ต้องฟังนะครับ แล้วก็ผมมาเอชเหมือนเดิมเหมือนเคย เหมือนเดิมเหมือนเคยก็คือเหมือนกับเทปแรกๆเลย เพราะว่าวันนี้ผมขับรถอยู่ ขับรถอยู่ในเย็นวันอาทิตย์ที่ที่เจ็ด เจ็ดสิงหาคมที่ เขาไปลงอะไรคะแนนเสียงประชามติอะไรกันนะไอ้ที่วันนี้ทำให้มันมีทั้งโปเกมอนแล้วก็นิ้วโป้งของชาวบ้านเปื้อนหมึกอะเต็ม Facebook ไปหมดเลย ผมก็เลย เอ่อไม่ react อะไรเลยนะครับวันวันนี้ผมผมเข้า Facebook น้อยมาก แล้วก็ไม่ react อะไรเลยเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันพักผ่อนของผม ตอนเช้าผมไปเล่นเทนนิส แล้วก็ตกบ่ายผมก็มาจัดห้องเก็บข้าวของนั่นนี่อะไรกันไป แล้วก็ตัดสินใจว่าการเห็นนิ้วโป้งของคนเยอะๆ ซึ่งเปื้อนหมึกเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึง ช่วงไม่กี่เดือนก่อน ซึ่งผมยังถึงขั้นจะต้องเข้าโรงรับจำนำ <laughs> ซึ่ง อุบัติเหตุทางการเงินของนั้นน่ะมันมันทิ่มแทงใจผมมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้การเห็นไอ้นิ้วโป้งเปื้อนหมึกเนี่ยถึงจะเป็นเรื่องยิ่งใหญ่อะไรเนี่ยผมรู้สึกว่าเจ็บปวดว่ะเพราะฉะนั้นก็ก็ไม่ค่อยอยากเห็นแล้วก็มัน มันไม่ใช่สิ่งสวยงามนะผมผมคุณนึกออกไหมนิ้วโป้งไม่ใช่สิ่งสวยงามใบหน้าสิคือสิ่งสวยงามจมูกดวงตาหน้าอก เอวก้นเรียวขานั่นนะคือสิ่งสวยงามไม่ใช่นิ้วโป้งเพราะฉะนั้นการที่เราจะได้ดูอะไรเยอะๆบ่อยๆขนาดนี้โดยที่มันไม่สวยงามเนี่ยก็ผมเลยขอไม่ดูแล้วกันนะครับวันนี้ก็ ก็ใช้ชีวิตของตัวเองในแบบที่เรียกได้ว่า นอกโลก นอกระบบนอก นอกอะไรอะ นอกสังคมหรืออะไรประมาณนี้มั้งเพราะว่าผมก็อยู่ของผมในแบบนี้มาเสมอ มีคนไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ยอมรับเยอะ แต่ก็มีคนที่เข้าใจแล้วก็ เคารพให้เกียรติกันว่าผมมีวิถีชีวิตในแบบของผมมีการงานอาชีพมีนิสัยแล้วก็มีบุคลิก แล้วก็มีสันดาน <laughs> แล้วก็มีอารมณ์ในแบบของผมซึ่งไม่ได้เลวร้ายอะไรเกินไป มันก็ยังพอมีคนคบหาผมอยู่บ้างนะฮะก็นี่คือเย็นวันอาทิตย์ อยู่บนถนนครับแล้วก็เมฆทะมึนมันปกคลุมไปหมดละ เดี๋ยวคืนนี้ฝนก็คงจะต้องตกหนัก แต่ว่าระหว่างที่ก่อนที่มันจะตกหนักเนี่ยผมกำลังดิ่ง ดิ่งไปที่ไอ้จังหวัดนนทบุรีอ่ะความจริง <laughs> พูดแล้วมันดูเหมือนไกลๆนะจริงๆแล้วมันขับรถแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นเองก็คือวันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็กลับไปทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวผมแล้วก็ครอบครัวก็ก็เจอกันบ้างครับเพราะว่า เอ่อเราเป็นสัตว์ที่โตแล้ว สัตว์ที่โตเนี่ยก็มักจะแยกออกมา หากินแล้วก็ เดินทางโดดเดี่ยวด้วยตัวเองแต่ว่าพอดีสัตว์แบบมนุษย์มันเป็นพวกสัตว์ที่มันมีเยื่อใยแล้วก็เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่จำอดีตได้แม่นผมผมมั่นใจแบบนี้นะมนุษย์เนี่ยที่มันพิเรนที่มันแตกต่างไม่ได้แปลว่ามันดีกว่าชาวบ้านนะ ที่มันแตกต่างเฉยๆกับสัตว์ชนิดอื่นคือมันจำอดีตได้เยอะไงพอมันจำอดีตได้เยอะมันก็เริ่มคิดถึงอนาคตได้เยอะคือจำอดีตได้เยอะเนี่ยก็คือจำความเจ็บปวด จำความกลัว จำเรื่องต่างๆที่บันทึกเอาไว้แล้วก็เริ่มคิดเริ่มหาความรู้เริ่มสร้างเลขขึ้นมานับ หลังจากจำอดีตแล้วเริ่มสร้างเลขขึ้นมานับเริ่มกลัวอนาคตเลยอนาคตกูจะต้องไม่เจ็บเหมือนเมื่อวาน ฝนมันตกเมื่อวานพรุ่งนี้ถ้ามันตกอีกจะต้องเดือดร้อนต้องสร้างร่มต้อง กังวลต้องทำพิธีไล่ฝนเนี่ยมันบ้ามนุษย์มันบ้าผมเชื่อแบบนี้อืมก็ช่างมันมุดดี้โทษทีเย็นวันอาทิตย์อยากพักผ่อนฝนกำลังจะตกก็เลยมุดดี้ผมเชื่อแบบนี้ครับ มนุษย์เป็นสัตว์พิลึก ไม่ใช่สัตว์ประเสริฐหรอก เป็นสัตว์ประสาท มากกว่า ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวไม่มีอะไรก็ เชื่อว่าคุณก็คงมีความคิดเห็นของคุณเองเกี่ยวกับผู้คนรอบตัวคุณเกี่ยวกับมนุษย์บนโลกใบนี้แล้วก็เกี่ยวกับตัวคุณซึ่งเป็นมนุษย์อีกตัวหนึ่งเหมือนกันคุณก็คงมีความเห็นอยู่บ้างแล้วก็จงฟังมันอย่างซื่อสัตย์ครับ ว่าคุณคิดเห็นอย่างไรอย่าไปอายอย่าไปกลัวแล้วก็พูดมันออกมาไม่จำเป็นต้องพูดให้คนอื่นฟังก็ได้แต่พูดให้ตัวเองฟัง ผมเชื่อเรื่องการเล่าเรื่องเล่าเรื่องให้ตัวเองฟังยิ่งเล่าเราก็ยิ่งทบทวนเอ้ยแต่ว่า นึกเรื่องนี้ได้ เราพูดถึงการพูดมันออกมาเมื่อกี้เราพูดมันออกมาให้ให้ตัวเองฟังใช่ไหม อ่าแต่การพูดอีกแง่หนึ่งก็คือพูดให้คนอื่นฟังเนี่ย มันมี มันมีประโยชน์และเป็นเรื่องจำเป็นอยู่เหมือนกัน คือ คุณจำไอ้นี่ได้ไหม ผมเคยประกาศตามหาคนหายเป็นเพื่อนรุ่นพี่ผมฮะอัฐบันโกมุต ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเขาเคยเป็นบรรณาธิการหนังสือแมกกาซีนผู้ชายที่ขายดีที่สุดในประเทศมาแล้วยุคหนึ่งแล้วที่เขาหายตัวไปลึกลับ เมื่อกี้ผมนึกถึงเขาแวบหนึ่งขึ้นมาเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นพวกบ้าคำคมแล้วก็เป็นพวกบ้า คำที่ชาวบ้านพูดแล้วมันมันแจ๋วแล้วก็แล้วบ้ามากกว่านั้นคือชอบชอบเอามาใส่หัวผมอะ บ้ามาใส่หัวผมคือมันเล่าให้ผมฟังเมื่อกี้ผมนึกถึงอันนึงที่เขาเคยกระดกเบียร์แล้วก็พูดบอกว่ามันดามันดารู้ไหมว่าพี่ชอบประโยคของมาดอนน่าประโยคนึงมากเลยมาดอนน่าคุณคุณน่าคุณน่าจะรู้จักมาดอนน่านะถึงแม้คุณจะเป็นไอ้ไอ้คนยุคใหม่อยู่บ้างก็ตามเพราะว่าเธอยังเป็น ราชินีแห่งเซ็กอยู่จนทุกวันนี้นะฮะ ไอ้อัฐบันโกมุตก็บอกผมว่า รู้ไหมมาดอนน่าพูดอะไรแล้วพี่ชอบมากมันดาผมบอกไม่รู้พี่มาดอนน่ามันพูดเยอะ แต่ผมก็ชอบเพลงเธอเยอะมากเพราะว่าผมเป็นขวัญใจมาดอนน่าเป็นขวัญใจผมเลย อ่ะพี่เฉลยมาเลยแล้วกันอย่ามาอ้อมค้อมอ่าไอ้อัฐบันโกมุตก็บอกผมวันนั้นว่า ประโยชน์ที่พี่ชอบมากที่สุดที่มาดอนน่าพูดก็คือ คุณไม่มีวันจะได้สิ่งที่คุณต้องการถ้าคุณไม่พูดและร้องขอมันออกมากับคนอื่น ผมเออเฮ้ยแจ๋วเว้ย มันจำได้ไงทุก บางทีวิธีต่างๆเนี่ย มันก็แสดงออกง่ายๆครับคือร้องขอมันออกมาเลยแล้วคุณก็ได้บางทีอย่าไปอย่าไปคิดเรื่องฟอร์มเรื่องอะไรมันเยอะแล้วก็อย่าไปคิดรู้สึกว่าเราจะต้องทำเองซะทั้งหมด ก็เมื่อกี้ผมนึกถึง อัฐบันโกมุตขึ้นมาได้เพราะว่าผมนึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่งซึ่งมันเคยมันเกิดขึ้นกับผมเมื่อไม่กี่วันนี่เองที่ที่สนามเทนนิสเดี๋ยวเดี๋ยวคุณรอผมแป๊บนึงนะนี่ผมจะต้องจ่ายอะไรวะ เขาเรียกอะไรเงินค่าทางด่วน เอ่อรอรอแป๊บหนึ่งห้าวินาทีขี้เกียจ pause เพราะว่า pause ไม่เป็นรอแป๊บหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า pause กันโทษทีมันนาน ฮัลโหลกำลังครับกับ BadTalk ชีวิตดีไม่ต้องฟังมัน เมื่อกี้มันมันเป็นการแวะจ่ายเงินค่าทางด่วนไอ้ดานเนี่ยตรงประชานุกูลนะเพื่อจะข้ามไป สี่แยกแครายถนนถนนรัตนทิเบศที่ที่เป็นที่สิงสถิตของครอบครัวผมอยู่บ้านผมอยู่แถวนั้นก็แวะจ่ายเงินไปแล้วมีมูดดี้นิดหน่อย คุณขอขอแวะเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะคุณคุณนึกออกไหมเวลาเราจ่ายเงินค่าทางด่วนเนี่ย เสร็จแล้วมันมันจะต้องมีเงินทอนมันมักจะมีเงินทอน เวลามีคนทอนเงินมาเนี่ยเราก็จะผมก็จะหงายมือเพื่อรอให้เขา หยอดเงินลงมาในมือครับ ทีเนี้ยมันก็ไม่รู้ทำไมคนทอนเงินไม่ใช่เฉพาะเอ่อพนักงานทางด่วนนะผมหมายถึงแม่ค้าทั้งหลายเนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่กล้าวางเงินลงมาบนมือเรา แต่จะต้องเอาเงินนั้นน่ะ ไม่คือไม่กล้าหย่อนลงมาแต่ต้องเอาเงินนั้นน่ะมาวางจนแนบสนิทกับมือแล้วก็แล้วก็ลูบมือเราด้วยนึกออกไหมเพื่อที่จะมั่นใจว่า มันไม่หล่น หรือบางทีบางคนก็คือไม่หย่อนไม่ลูบอะไรเลยแต่ถือไว้งั้นไม่ยอมปล่อยแล้วรอให้เราเอามือไปจับเขาเขาถึงจะปล่อยเพราะผมเจอแบบนี้บ่อยมากซึ่งผมแบบผมมุดดีมากคนเราทำไมต้องโดนตัวกันโดยที่ไม่มีเหตุผลว่าคือผมไม่ชอบโดนตัวใครไงคือมันเป็นนิสัยส่วนตัวแล้วบางครั้งเนี่ยนี่อย่างเมื่อกี้ก็คือ จะต้องทอนเงินผมก็หงายมือก็ไม่หยอดสักที ไม่หยอดสักทีผมก็ยกมือขึ้นไปอีกนิดนึงก็ไม่หยอดสุดท้ายผมถึงขั้นต้องพูดว่าวางเลยครับพี่ครับอ่าพอวางเลยครับพี่ครับก็ไม่ยอมไงเอาเงินวางบนมือแล้วก็ลูบมือเราอย่างแนบสนิทแนบแน่นคนไทยรักกันมากครับ ใน การซื้อขายแล้วก็ทอนเงินแต่คนไทยศึกแย่งเงินกันอะไรเงี้ยเหรอโอเคโอเคช่างมันขอโทษที่เอาเรื่องบ้าๆมาใส่หัวคุณเมื่อกี้เราคุยเรื่องมาดอนน่าพูดว่า คุณไม่มีวันสิ่งคุณไม่มีวันได้สิ่งที่คุณต้องการถ้าคุณไม่ร้องขอมันออกมาตรงๆผมเห็นด้วยกับเรื่องนี้เพราะว่าเมื่อเมื่อสองวันก่อนนี่เองผมซ้อมเทนนิสกับเพื่อนๆอ่าทีนี้เวลาซ้อมเทนนิสกับเพื่อนๆมันก็จะมีไอ้น้องๆบางคนเนี่ยก็มาขอเล่นด้วยโอ้วันนั้นก็มีคนนึงมาขอเล่นเราก็เหนื่อยกันละแกก็มาขอเล่นด้วยเล่นเดี่ยวผัดกันนะฮะก็เล่นกันต่ออีกเกือบชั่วโมงก็ขาลากละ สุดท้าย คนที่มาทีหลังสุด ซึ่งเพิ่งมาเลย ก็ทำหน้าเศร้าแล้วก็มองผมแล้วก็บอกว่า พี่ครับพี่หมดแรงแล้วใช่ไหมครับ ผมก็บอกเฮ้ยหมดแรงนี่ขาลากแล้ววิ่งมาเกือบสามชั่วโมงแล้ว กูจะอ้วกแล้วเนี่ย เออพี่หมดแรงครับแต่ว่า พี่ขอ ออกแรงเล่นกับผมอีกสักเซตหนึ่งได้ไหมครับ ทีเนี้ยไอการขอแบบเนี้ยถ้าไม่ขอตรงๆเลยผมก็จะเดินกลับบ้านแล้วนะเตรียมอาบน้ำกลับบ้านแล้วแต่ว่าเมื่อมีใครสักคนเรียกร้องต้องการทั้งที่เขามาช้า คือมันมันมันไม่ใช่ความผิดของเขานะที่เขามาช้าแล้วก็ไม่ใช่ความผิดของคนอื่นด้วยที่จะที่เขาเล่นมาก่อนแล้วก็จะเลิกเล่นแล้วทีนี้พอมันลงตัวกันไม่ได้นะเมื่อมีใครสักคนเอ่ยปากขอมันออกมาเนี่ยเฮ้ยผมให้ว่ะ สุดท้ายวันนั้นนะอีจะอ้วกแตกแล้วเพราะมันเหนื่อยก็เล่นต่อกับมันอีกประมาณยี่สิบนาทีเฮ้ยพี่เล่นให้ไม่ต้องกลัว กล้าขอขนาดนี้กูก็ผมก็เลยมองเอ้ยเรื่องพวกนี้มันง่ายๆเว้ยมีคนขอเราก็มีคนให้เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ระกำอะไรกัน อันนี้เป็นแค่เรื่องตัวอย่างไร้สาระ เรื่องของการเล่นกีฬาแต่เมื่อย้อนกลับไปสักยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นผมยังทำงานไอ้ภาพยนตร์อยู่ก็เคยเล่าให้คุณฟังแล้วในเทปที่มันชื่อว่าอ่าความทรงจำถึงผู้กำกับภาพยนตร์ความความทรงจำดีๆถึงผู้กำกับภาพยนตร์คนหนึ่ง ก็หลังจากที่ผมได้รู้จัก พี่เบิร์ดผู้กำกับภาพยนตร์คนนั้นนะครับผมก็ได้ทำงานกับกลุ่มของแกมาอีกพักหนึ่ง ทีนี้ไอ้เราเนี่ยณวันนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้ชัดเจนว่าจะเขียนหนังสืออย่างเดียวหรือว่าเขียนบทภาพยนตร์อย่างเดียวมันก็มีงานในกองถ่ายพี่ๆเขาก็แบบเอ้ยมึงไปเป็นผู้ช่วยด้วยปะจะได้หาเงินเพิ่มด้วยผมก็เออเอาก็ทั้งเขียนบทแล้วก็ไปเป็นกองถ่ายเป็นผู้ช่วยนั่นนี่ก็ถูกโยนไปกองต่างๆกับหนังไทย เรื่องต่างๆซึ่งก็ไม่ได้ อินไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่าไม่ได้เขียนเองไงครับแล้วก็พี่ๆคนอื่นเขาก็เป็นผู้กำกับแล้วก็ผมก็ไม่เคยทำ เอ่องานงานผู้ช่วยผู้กำกับภาพยนตร์มาก่อนไอ้ไอ้ณตอนนั้นน่ะณวันนั้นน่ะยี่สิบกว่าๆเนี่ยเคยทำแต่การกำกับละครเวทีมาแล้วหลายเรื่อง เป็นผู้ช่วยผู้กำกับละครเวทีแล้วก็เป็นผู้กำกับละครเวทีมาแล้วหลายเรื่องแต่ไม่เคยเป็นผู้ช่วยผู้กำกับหนังเลยเคยไปวิ่งเล่นในกองถ่าย ละครโทรทัศน์อยู่บ้างแต่ว่าก็ยังไม่เคยอยู่ในกองถ่ายภาพยนตร์เลยก็ทำทำมันก็ก็ไม่ยากอะไรก็ได้ได้ประสบการณ์แล้วก็พอคลำๆไปแต่มีวันหนึ่ง มีวันหนึ่งผมได้ข่าวว่า พี่เปิร์ด พี่เปิร์ดของผมเนี่ยคุณคุณธนิตจินกูลเนี่ยไอความทรงจำดีๆของผมเนี่ยเกิดจากจะทำหนังเรื่องหนึ่งเป็นภาพยนตร์รัก ผมฟังชื่อภาพยนตร์เรื่องนั้นแล้วผมขอยังไม่พูดชื่อแล้วกันนะบางทีคุณอาจจะเดาออกก็ได้เพราะว่า วันหลังเราจะมาพูดถึงไอ้เรื่องนี้กันอีกชัดๆเพราะว่าเรื่องภาพยนตร์รักเรื่องนี้ทำให้ผมได้มีชีวิตไปเกี่ยวข้องกับคนอีกหลายคนมากซึ่งสำคัญกับชีวิตผมอย่างมาก ก็พอผมรู้ว่าพี่ปื๊ดเนี่ยจะทำภาพยนตร์รักเรื่องหนึ่งไอ้ใจผมเนี่ยมันร้อนรนเพราะณวันนั้นน่ะผมไปเป็น acting coach แล้วก็ผู้ช่วยผู้กำกับ ให้ผู้กำกับอีกคนหนึ่งในบริษัทนั้นอยู่ ซึ่งผู้กำกับคนนั้นเขาก็ดีกับผมอ่ะก็ให้ความเอ็นดูให้ความสนับสนุนแต่พอเรารู้ว่าคุณพี่ปื๊ดเนี่ยจะทำหนังเรื่องนี้ เราร้อนรนผมร้อนรนเพราะว่าผมอยากเขียนมาก ผมรู้ชื่อหนังแล้วก็รู้ไอเดียของหนังแล้วผมอยากเขียนมากแล้วก็หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่มีต้นฉบับเก่ามาแล้วในอดีตแบบเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีมาก่อนนะแล้วมันจะต้องถูกเขียนใหม่เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยแล้วก็ขยายเรื่องเพื่อให้มันเป็น เป็นหนังที่มีมีหลายองค์มากขึ้นนะครับเพราะว่าหนังยุคแรกๆน่ะจะเป็นหนังที่มีมีองค์น้อยมี subplot น้อยแต่ว่าหนังยุคหลังเนี่ยมันจะเป็นหนังที่มีมีตัวละครรองมี subplot แล้วก็มีองค์องค์ก็คือส่วนต่างๆของของภาพยนตร์น่ะท่อนต่างๆมันจะมีเยอะขึ้น ก็อันนี้มันต้องคุยกันนานว่ะมันเป็นศาสตร์ของการเขียนแต่ก็ก็ประมาณนี้ละกันเราจะต้องแต่งเรื่องใหม่แล้วก็ adapt เข้าไปเพิ่ม ผมอยากทำมาก อยากทำจนนอนไม่หลับ และก็เริ่มได้ยินว่าแกไปจ้าง มือเขียนบทคนหนึ่งให้มาลองเขียนละเขียนมาบางส่วนละ วันที่รู้ว่ามีมือเขียนบทคนอื่นซึ่งซึ่งก็มีชื่อเสียงกว่าผมนะฮะมาลองเขียนนะผมก็แบบทนไม่ไหวเว้ย อีกวันหนึ่งก็งุนง่านงุนง่าน ยืนสูบบุหรี่อยู่หน้าบริษัทแล้วก็เดินเข้าบริษัทไปเลยพุ่งโพรวดเข้าไปห้องพี่เปิร์ดเลยแล้วก็พี่ครับผมผมปรึกษาตรงๆเลย แกว่าอะไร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 มึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมบอกว่าผมขอลาออกจากไอ้กองที่ผมทำอยู่นี่ได้ไหม แล้วผมขอสมัครทำกองพี่ได้ไหมโดยที่ผมจะขอสมัครเขียนบทของพี่เลย วันนั้นผมพูดออกไปคือผมยังอยู่ในวัยที่แบบโคตรกล้าเลยไง แกก็แบบว่าเออแกก็มันก็พี่หาคนอื่นเขาลองเขียนอยู่เนี่ยอืมมึงจะมึงอยากลองจริงเหรออะไรเงี้ยผมก็บอกว่าเอ้ยพี่ผมอยากลองจริงครับผมอยากทำเรื่องนี้แล้วก็ผมไปบอกผู้กำกับที่ผมทำงานให้อยู่แล้วตอนนี้ว่าผมจะขอมาทำกับพี่อ่ะผมไปลาออกมาเรียบร้อยแล้วด้วยจริงๆแล้วอ่ะ แต่ผมมาขอให้พี่รับผมน่ะให้เขียนให้โอกาสผมเขียนเรื่องนี้ แกก็บอกผมว่าเอาอย่างนี้ กูไม่รับปาก มึงไปเขียนมา สิบฉากแรก ซึ่งก็เท่ากับประมาณสิบห้านาทีฮะจากท่อน intro จนถึงเข้าองค์หนึ่งแนะนำองค์หนึ่งเป็นในระดับหนึ่งอะไปเขียนมาให้พี่อ่านให้เวลาหนึ่งอาทิตย์ เย็นวันนั้นผมออกจากบริษัท ขับรถกลับบ้าน หัวค่ำอาบน้ำแต่งตัวใหม่อีกรอบหนึ่งเตรียมอุปกรณ์ปากกาและขับรถออกจากบ้านตอนดึกครับ ประมาณสามทุ่มเพื่อที่จะไป ถ้าคุณคุ้นเคยกับแถวสีลมคุณจะนึกออกว่าแถวสีลมถนนสีลมนั้นจะมีร้านแมคโดนัลด์อยู่ร้านหนึ่งซึ่งเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงในยุคนั้นน่ะร้านยี่สิบสี่ชั่วโมงแทบไม่มีเลยมันก็มีอยู่ร้านเนี้ยนอกนั้นก็ต้องเป็นพวกโรงแรมละซึ่งซึ่งผมมันไม่มีเงินหรอกเป็นเด็กแบบยี่สิบต้นๆน่ะก็เลยไปแม็กสีลมแม็กสีลมที่ด้านหน้าก็จะมีเอ่อคนที่คนที่ใช้ภาษามืออ่ะเขาจะมีชมรมมีอะไรของเขาอยู่แถวนั้นน่ะอยู่แล้วก็ที่เนี่ยเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเต็มไปด้วยคนเมาเต็มไปด้วยนักเที่ยวเต็มไปด้วยฝรั่งแล้วก็เต็มไปด้วยคนที่หิวกลางคืนน่ะแล้วก็มีผมอ่ะนั่งหย่อนปกลงไปอ่ะเฟรนช์ฟรายแล้วก็โค้ก เราไม่ค่อยมีเงินไงกินได้แค่นั้นเฟรนช์ฟรายโค้กแล้วก็วางกระดาษ เอ โฟร์ พร้อมกับปากกา ผมนั่งเขียนที่แม็กสีลมฮะประมาณตั้งแต่ สามสี่ ทุ่มอ่ะสี่ทุ่มอ่ะจนถึงตีสี่ทุกวัน เป็นเวลา ห้าวันเกือบหนึ่งสัปดาห์ห้าหรือหกวันแต่ว่าไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ตามที่เขาให้เกณฑ์มาผมจำได้เลยแล้วพอครบหนึ่งสัปดาห์ผมก็เอาบท ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันปาเข้าไปกลางเรื่องแล้วด้วยซ้ำผมทำมากกว่าที่พี่ปื้ดขอ ผมทำมากกว่าที่แกสั่งอ่ะปาเข้าไปกลางเรื่องเอาส่งไปให้แก แกอ่านเลย แล้วผมรอหน้าห้องเลยผมจำได้ว่า แกอ่านจนจบแล้วแกก็เรียกผมเข้าไปในห้องแล้วแกก็บอกว่า เออ กูตัดสินใจถูกแล้ว กูจะให้มึงเขียน ตัดสินใจถูกแล้วที่รับมึงเข้ามากูอ่านละ กูจะให้มึงเขียนโอ้โห วันนั้นผมดีใจมากครับเราได้เขียนเรื่องที่เราอยากจะเขียนสักทีเราได้โอกาสซึ่งตอนแรกเราไม่กล้าที่จะขอด้วยซ้ำสุดท้ายอีกหนึ่งอาทิตย์ ที่ยอมอดตลับขับตานอนหลังจากไปขอเขาเนี่ย นั่งจมปกอยู่ในแม็กคนเดียวเนี่ยก็ทำให้ผมได้เขียนงานชิ้นนั้นและภาพยนตร์ชิ้นนั้นบทภาพยนตร์ชิ้นนั้นก็สร้างความสำเร็จให้ให้นักเขียนบทอย่างผม ในระดับหนึ่งเลยแหละมันได้เข้าชิงในหลายรายการแล้วก็ได้รางวัลเล็กๆบทยอดเยี่ยมนะในรายการหนึ่งแต่รายการใหญ่ๆก็ได้เข้าชิง แล้วก็ได้สร้างเครดิตให้กับผม ในการเป็น นักเขียนบทภาพยนตร์แนวรักโรแมนติกซึ่งพวกพี่ๆเขาก็จะจำกันแบบนี้ก็เวลาใครต้องการมีพล็อตรักมีอะไรมาก็จะเรียกไอ้มันดาขึ้นมาทันทีแต่ไอ้ณยุคนั้นนะครับ เอ่อหนังที่ผมชอบหนังที่ผมถนัดดราม่ารักโรแมนติกแล้วก็เรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยเอ่อมันไม่ค่อย ถูกสร้างบ่อยนักเขาเรียกว่ามันไม่ค่อยทำเงินอืมมันคือยุคนั้นเลยหนังยุคนั้นยังเป็นหนังนักเรียนอยู่แล้วก็เป็นหนังผีแล้วก็เป็นหนัง ตลก ยุคถัดมาก็จะเป็นหนังแอคชั่นจนจนมายุคหลังๆเนี่ยที่มีหนังไอ้โรแมนติกหรือว่าหนังความสัมพันธ์มากขึ้นแต่พอดีมันก็เป็นยุคที่ผมเลิกเขียนบทภาพยนตร์ไปเรียบร้อยแล้วจนทุกวันนี้ก็เป็นความทรงจำที่น่าภูมิใจแล้วก็ สนุกตื่นเต้นของผมผมจำได้ว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเพราะผมกล้าขอกล้าพูดออกไปเมื่อกี้เราพูดแบบนี้ใช่ไหมครับคนเราควรจะเล่าเรื่องให้ตัวเองฟัง แล้วก็คนเรา ควรจะกล้าพูดให้คนอื่นฟังด้วยเหมือนกันในสิ่งที่เราต้องการอ่าเหมือนกับมาดอนน่าที่ไอ้อัตบันโกมุตบุคคลที่หายสาบสูญไปนี่ทุกวันนี้ก็ยังไม่โผล่ออกมาเลยนะเล่าให้ผมฟัง ก็ถึงแม้ผมจะไม่เหมือนมาดอนน่าในเชิง เพศรูปลักษณ์แล้วก็ทุกๆอย่างก็ตามแต่ว่าไอ้ประโยคเนี้ยมันก็ทำให้ผมนึกถึงตัวเองนะณวันนั้นแล้วก็ทำให้ผมได้โอกาสนั้นมาก็แล้วกัน ก็เอามาเล่าสู่กันฟังครับ การกล้าพูดออกไปหนึ่งครั้งบางทีมันเปลี่ยนชีวิตเราเหมือนกันนะผมยังนึกตัวเองไม่ออกเลยถ้าวันนั้นผมไม่กล้าขอไม่กล้าพูดออกไปนะผมก็คงจะต้องทนทำอีกกองนึงซึ่งผมไม่ชอบนะแล้วทุกวันนี้ผมอาจจะยังเป็นผู้ช่วยผู้กำกับภาพยนตร์ซึ่งแบบ ซึ่งหากินอยู่ในกองถ่ายต่างๆวิ่งต๊อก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 วิ่งแก่ๆแล้วทุกวันนี้ใช่ไหมเริ่มเริ่มเป็นวัยแบบผมสี่สิบแล้วเนี่ยสี่ผมจริงสี่สิบสามแล้วด้วยเริ่มเป็นวัยแบบนี้ไปวิ่งต๊อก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 กลางกองถ่ายทุกวันนี้มันก็ไม่ไหวละมันมาสู้เด็กเขาไม่ได้ก็การตัดสินใจพูดวันนั้นออกไปเนี่ยมันก็ได้เปลี่ยนแปลงทำให้ทุกวันนี้ผมก็ ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ <laughs> แต่อย่างน้อยก็ก็ happy กับตัวเองได้ในระดับหนึ่งแหมเมื่อกี้พูดอย่างกับว่าเพิ่งวิกูร่ำรวยมากที่มันนั้นพูดออกไปไม่หรอกครับทุกวันนี้ก็ยังมีหนี้มีสินอย่างที่เล่าให้ฟังไงเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนยังเจออุบัติเหตุทางการเงินที่แบบหมุนไม่ทันน่ะพอดีทำธุรกิจเนี่ยมันก็มีเงินเข้าเงินออกก็ยังถึงขั้นต้องไปปั๊มนิ้วมือที่ไม่ใช่ประชามติลงมาเลยต้องปั๊มที่โรงรับจำนำอ่ะใช้สร้อยทองเส้นเดิมของผมเนี่ยจัดการเข้าไปแต่ว่าวันนี้ก็แก้ปัญหาพูดเรียบร้อยแล้วก็ชีวิตไม่ได้ดีมากมายเลยหรอกครับแต่ว่าอย่างน้อยเรื่องราวคนนั้นที่กล้าพูดออกไปเนี่ยมันมีประโยชน์ผมหวังว่า คนรุ่นใหม่คุณคุณผู้อ่านคุณคุณผู้ฟังหรือว่าคนรุ่นไม่ใหม่เท่าไหร่เนี่ย ถ้าคุณมีความอึดอัดในชีวิตถ้าคุณมีความไม่กล้าในชีวิตถ้าคุณไม่เคยพูดออกไปตรงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เรื่องงานเรื่องผลประโยชน์เรื่องความโกรธเรื่องสังคม เรื่องอะไรก็ตามเนี่ยคุณพูดออกไปเลยครับ ผมมองว่าคุณจะกล้าพูดออกไปเพราะจริงๆโลกแม่งไม่แตกหรอก หลายครั้งเราพูดออกไปหลังจากนั้นนะนะหลังจากที่ผมไปพูดกับพี่ปืนตรงๆแล้วขอนะผมก็พูดอีกหลายหลายครั้งเหมือนกันเวลาต้องการอะไรมันก็มีความผิดหวังบ้างเราไม่ได้สมหวังทุกครั้งแต่มันก็ผ่านมาได้ครับไม่มีอะไรจงพูดออกมา ปากไม่ได้มีเอาไว้เมาเรื่องชาวบ้านอย่างเดียว ปากมีเอาไว้พูดเรื่องของตัวเองที่ต้องการด้วยก็ถ้าวันนี้ เราไปปั๊มนิ้วมือเพื่อบอกปากเสียงของเราผ่านไอ้ประชามติได้เนี่ยโดยการปั๊มนิ้วมือแล้วก็กาอะไรก็ไม่รู้เงียบๆเนี่ย คุณยังทำได้เลย ทำสิ่งที่ง่ายกว่านั้นฮะคือขยับปากพูดความต้องการของคุณออกมาเลยมันไม่ดีกว่าเหรอมือก็ไม่ต้องเปื้อนด้วย ผมคิดว่าเราน่าลองทำดูครับโอเคครับสำหรับ BadTalk ชีวิตดีไม่ต้องฟังวันนี้ก็โม้เยอะแล้วสุดท้ายเหมือนเดิมครับ BadTalk ผมก็โม้เรื่องตัวเองเหมือนเดิมเรื่องที่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นตัวอย่างหรือว่าสังคมเขาจะมาเชิดชูอะไรเท่าไหร่แต่ว่าผมชอบของผมไงแล้วก็นี่มันคือรายการของผมเองฮะแล้วก็เป็นรายการที่ชื่อว่า BadTalk ชีวิตดีไม่ต้องฟังด้วยรู้สึกเมื่อกี้จะพูดดูใช่ไหมโทษทีดูมันเป็นสมัยทำอยู่ พี พี ที วี นะเป็นรายการโทรทัศน์นี่คือเป็นรายการคลิปเสียงแล้วครับ BadTalk ชีวิตดีไม่ต้องฟังก็เล่าเรื่องแบบนี้ให้กันฟังแล้วก็วันนี้คือวันอาทิตย์เนาะเที่ยงคืนพบกันใหม่คืนวันเสาร์หน้าครับ ตอนเที่ยงคืนแล้วก็จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังใหม่สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ